โอ้ สวัสดีครับผม โอ้ ชัดกันไหม สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม ทักทายนะ ทักทาย มีใครตามมาบ้างนะ สวัสดีครับพี่ๆครับ โอ้ มีใครตามมาบ้าง ทักทายได้นะครับผม สวัสดีพี่ๆนะ ผมมาแล้วนี่ โอ้ ของจริงครับ ของจริง เราพยายามมาให้ดูในหลายแพลตฟอร์มนะครับผม อ๋อ จำได้แน่นอน ผมเมื่อกี้บอกว่าจะตามเรามาใช่ไหม จำได้ครับผม บ่แม่น บ่แม่น ขอบคุณที่ตามกันมานะฮะ โอ้ เอา เราก็ดูชมคนเดียวเลย เรามาพูดคุยกันนะฮะ โอ้ ตามมาไวนะ ติดตามแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับผม เออ แอปฟ้า แอปฟ้าด้วยนะ แอปฟ้าก็มีนะ <laughs> แอปฟ้าก็มีนะ ขอบคุณมากนะครับ โอ้ แป๊บเดียวก็จะเสร็จแล้ว ใช่ครับผม ใช่ครับผม เผื่อเขาไม่ให้พูดไง แต่พูดเป็นสีก่อน น้องใหม่ น้องใหม่ ฝากตัวด้วยนะฮะ โอ้ สวัสดีครับพี่ๆนะครับที่เข้ามาชมกันนะครับผม สวัสดีครับผม เข้ามาพูดคุยกันได้นะฮะ สวัสดีครับพี่ๆครับผม ครั้งแรกครั้งแรกนะฮะ <laughs> ครั้งแรก มาเกี่ยวข้าวกันโอ้วันนี้แดดดีๆนะโอ้แต่ก็เย็นแล้วเนาะ สวัสดีครับพี่ๆครับผมอยู่กับปานเจริญการช่างนะครับตู้แอร์ VIP นะครับผม สอบถามเข้ามาได้นะฮะ อันนี้ผมก็ยังไม่ค่อยแน่ใจเรื่องข้อจำกัดของ ทางนี้เท่าไหร่นะ ส่วนใหญ่จะอยู่ที่ตต ตต บอกชื่อย่อแล้วกัน โอ้มีพี่บอแมนนะฮะตามมาจากตตนะเมื่อกี้เราไปไลฟ์กันอยู่ที่ตตนะฮะ แอปดำเหรอเขาเรียกอะไร สวัสดีครับพี่ๆครับ ฝากมาพูดคุยกันได้นะฮะ ถ้ามีงานเกี่ยวก็จะมี ให้เชิญชมเรื่อยๆนะครับ แต่ช่วงนี้ในทุ่งก็หมดแล้วนะในทุ่งหมดแล้ว เหลือแต่บนดอนชายดอน ได้ครับผม แต่นี้ก็จะเสร็จแล้วเดี๋ยวไม่น่าไปถึงแอปฟ้านะ ได้เลยครับผม เชิญชมดูก่อนได้ครับผม อ้าวกินพุงไปแล้ว <laughs> เห็นไหมฮะ ขอบคุณมากนะฮะ พอจอเข้าใจได้ไหม ใครที่เข้ามาแล้วก็พูดคุยได้นะฮะ พูดคุยกับผมได้นะครับผมพี่ๆโอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับที่เข้ามานะฮะ พูดคุยได้นะครับผม ฝากน้องใหม่ด้วยนะครับผม ไม่ขึ้นครับ ผมส่วนใหญ่จะ ใช้ชื่อเดียวกันหมดเลยนะ อ้าวผิด สวัสดีครับพี่ๆ หมายถึงแอปนี้เหรอ <laughs> หรือว่าแอปฟ้าแอปฟ้าไม่ได้ไลฟ์นะ ไลฟ์แค่แอปนี้แอปเดียวนะ มีเครื่องเดียวครับพี่อ๋อผมหาเจอแล้วขอบคุณมากครับ ไว้ อ๋อผมไลฟ์แค่แอปแดงอยู่ แต่พอดีไลฟ์ใน mobile นะ ขอบคุณน้องบอแม่นะ แอปฟ้าไม่ได้ไลฟ์ครับผม แอปฟ้าไม่ได้ไลฟ์ครับวันนี้แต่เมื่อวานเพิ่งไลฟ์ไปนะ เมื่อวานเพิ่งไลฟ์แอปฟ้านะแอปฟ้าเพิ่งไลฟ์ได้2 วันนะ มีแอปแดงเพิ่งไลฟ์วันแรกนะครับพี่ๆนะครับมาสร้างประวัติศาสตร์กันนะฮะ รู้จักปานเจริญการช่างกันไหมเอ่ย อยู่ทางไหนกันครับผมอยู่ทาง จังหวัดไหนกันบ้างนะครับผม อันนี้เราเกี่ยวอยู่ที่สุพรรณบุรีครับผมพี่ๆอยู่ทางไหนกันครับผม พี่ๆอยู่ทางจังหวัดไหนกันครับผม ศรีสะเกษโอ้อยู่ไกลเลยอยู่ไกลจากสุพรรณเลยฮะ ศรีสะเกษมีข้าวนาปรังไหมครับผม หรือมีแต่นาปีฮะ ตอนนี้สงบดีใช่ไหมฮะ ที่มีรถเกี่ยวไหมฮะ หรือว่าทำนากันครับผม ทำนาปีกัน สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะฮะ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆครับผม น่าจะไม่ค่อยมี อ๋อ ตอนนี้ฝนทางนั้นเป็นไงครับ ตกไหม ฝนตกไหมฮะ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะฮะ อ๋อ ผมทำแต่นาปี อ๋อ นาปีนี้ กข 15 หรือว่ามะลิ 105ครับพี่ นาปี นาปี ยังไม่มีหนูนะ น้ำเต็มเลย ไม่ตกนะ ทางนู้นไม่ตกนะ ทางนี้ตกทุกคืนเลย ชอบพรำมาตอนกลางคืนนะ ยังดีนะกลางวันเปิดให้เกี่ยวได้นะ มะลิครับ อ๋อ มะลิ 105 ราคาดี ราคาดี สวัสดีพี่ๆครับผม โอ้โห ล้างแท็กด้วยนะ ในมีน้ำนะ มีน้ำก็ล้างแท็กไปด้วยเลย สวัสดีครับพี่ๆนะ โอ้โห วันนี้รอดฟ้ารอดฝนนะ อย่างดีเลย วันนี้รอดฟ้ารอดฝนนะ ขอบคุณพี่ๆที่เข้ามาดูนะครับผม ขอบคุณมากครับผม ฝากกดติดตามกันนะครับผม ทั้งแอปแดง แอปฟ้า แล้วก็ตตนะครับผม ใช้ชื่อเดียวกันนะครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม เราเป็นทีมงานดีทีรถเกี่ยวข้าวนะครับผม อยู่ที่สุพรรณบุรีครับ อำเภออู่ทองนะ นี่ก็จะเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมต้องลงไลฟ์ก่อน เดี๋ยวไปเตรียมรถก่อน เดี๋ยวก็ไปถามว่าไปขายที่ไหนฮะ ทางนี้มีสองลาน เดี๋ยวตกลงกับเจ้าของนาก่อนว่าขายที่ไหนฮะ ตอนนี้ราคาก็ 5,000 ถึง 6,000 นะฮะ บอกพี่ๆไว้นะฮะ ข้าวนาปรังนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์ก่อน ขอบคุณน้องมะแม่นนะที่ตามเข้ามาดูนะฮะ แล้วพบกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับผม ขอบคุณมากครับ ข้าวเริ่มท้องแล้ว โอ้ ต้องเริ่มใส่ปุ๋ยรับท้องนะ ใส่ฉีดฮอร์โมนหน่อยนะ ข้าวหนักๆนะฮะ เอาใจช่วยนะครับ แล้วมาพบกันใหม่ฮะ ไลฟ์หน้านะฮะ ขอบคุณมากครับผม